กินข้าวเช้าเด้อพี่น้องต้มปลา ต้มปลานิล ไปซื้อตลาดนัดมา ปลานิลเห็นมันอ้วนเราซื้อมาต้มตัวหนึ่ง เจ็ดสิบห้าบาทได้ตัวหนึ่งพี่น้องปลานะ ปลากระเพง ดีบ่โลละร้อย แพงเบิดทุกอย่างเดี๋ยวนี้นะ อยู่บ่ว่าอยู่อีสานบ่อยู่ว่าอยู่กรุงเทพก็แพง อยู่อีสานนะมันถูกแต่มีแต่ป่าลง ลีลงต้น ผักอะไรถูก กินลำไยเด้อพี่น้องหวานๆ ผักถูกอันอยู่อีสานเฮานะ เพราะว่าเขาจะปลูกหลายเนาะ พวกผักมะอื้อมะแตงมันนี่ถูก ผักหอนมัดละ มัดละสิบบาทโอ้ ยายว่าเมื่อแต่ละเทื่อเนาะบามัดละซาวบ่ได้ มันใหญ่เด้ ยามมันกะหล่ำมานะหัวละสิบบาทสามบาทอ้าวทั้ง ทั้งสีหน่อยน่ะ หัวมันน่ะ งามคักเขาเจ้าปลูก เห็นเขาบอกเขาเจ้าปลูกก็ได้อยู่บ้านอำเภอปะปาก เขาจะปลูกผักปลูกบางแตงมาอื้อบางแตงมาขายแล้วบัดนี้ ถูกพี่น้อง ซื้อมาขายอยู่กรุงเทพนะ มันหนักเนาะเต็มที่แต่เติมน้ำมันนั่นแหละ แต่เติมน้ำมันก็บ่คุ้มแล้ว น้ำมันแพงเบิดซื้อผักถือก็มาขายไก่มันก็ โอ้ยกำไรมันก็อยู่ในน้ำมันนั่นแหล้ว มันก็ขายบ่ได้มันจำเป็นมันก็ต้องขายอยู่บ้านเจ้าของจังบ่ได้เสียค่าน้ำมัน เก็บขึ้นมาจากสวนก็ ตั้งตูบขายเลย คนก็ซื้อได้บ้านเฮาลางคนก็บ่ได้ปลูกเนาะ ซื้อกินแบบว่า สิบบาทสามบาทมันก็เอาเมื่อ กินก็บ่ไหวแล้วนะหอมมันละสิบนั่น ยามนี้แฮงถูก อยู่กรุงเทพฯบ่ได้รู้จักยามเด้ แพงเบิด ยามอันผักหอมถูกกะ สี่ห้าต้นสิบบาทบ่มันผิดนั่นแพงกะต้นหนึ่ง กับผักชีต้นหนึ่ง สองสามต้นไปสิบบาท ขายแพงอยู่กรุงเทพ ถือวันที่หนึ่งเมื่ออยู่บ้านเจ้าของสบาย สะดวกสบายมันมีตลาดนัดอัน ความ ซื้อกับข้าวกับน้ำมันสะดวกสบายเลยนะมีเบิด ตลาดนัดใกล้บ้านซับขี่มอไซค์มาเป็ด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 ข้าวเดียวเป็ดมาหอดเลย สะดวก แล้วก็มีห้างใหญ่ๆมีเบิดบัดนี้ เสื้อผ้าหน้าแพรถือก็อยู่กรุงเทพหลาย เสื้อนะชุดนอนนะชุดละร้อยค่ะ อยู่กรุงเทพชุดละร้อย ชุดละสองร้อยชุดละร้อยห้า ห้าสิบเก้าบ่ได้เพิ่นขายนะที่แท้ละผ้าอันเดียวกันนะเนื้อผ้า อยู่บ้านเฮาชุดละร้อยหนึ่ง เสื้อผ้าก็งามอีกต่างหากเลย ทันสมัย ทันสมัย ชุดละร้อยสองร้อยนี่โอ้ยใส่สบายนะเสื้อผ้าคุมื้อนี้ ของอยู่ของกินก็สะดวก คุมื้อนี้เขาทันสมัยเลยเด้ ตลาดอย่างเดียว ไปหาหยังยามแลงก็เข้าตลาดอย่างเดียว ถูกสิบบาทยี่สิบบาทซื้อร้อยหนึ่งก็ได้กินแต่เบิดมื้อ บ้านเฮา ซื้อมาเฮ็ดกินนะ แบบผักแบบลางคนเพิ่นปลูกเนาะบ่ได้ซื้อแหละ ปลูกผักหอมผักหยังเราซื้อในครัวเรือนเรามันปลูกผู้คนอยู่แล้วล่ะ จึงบ่ได้ซื้อ ปลูกกินแหละซื้อเป็นบางอย่าง แบบดินบ้านเรามันงามอะนะอยู่กรุงเทพโอ้ยปลูกงามแต่กล้วยแหละ ปลูกผักหอมผักกาดผักหยังนี่ตายเบิด กล้วยนะถิ่มไว้ก็ยังงามกล้วย แต่มันเป็นหยัง แต่ละพื้นที่ดินมันบ่คือกันเลยปลูก ปลูกของงามอยู่บ้านก็ได้ นายายเต้มันเป็นดินทรายเนาะ ดินทรายปลูกผักปลูกนั่นโอ้ยงามหมากสลีหมากแตง เป็นขายเลยเป็นเป็นหมากแล้วก็ยู่ไปขายตามบ้านเฮาก็เบิด เขาซื้อได้ เขาซื้อว่ามันปลอดสารพิษนะ ปลอดสารบ่ได้ใส่หยังได้ใส่ขี้งัวขี้ควายไปซะแล้ว เขาเจ้าก็ซื้อกินแหละ ลางคนก็ซื้อมาซื้อฮอดสวนพี่ขี่มอไซค์มา บักพริกหมากหยังดอกถั่วแหละปลูกขาย โอ้ยได้เงิน ขายปลูกเครื่องปลูกเราก็ได้มื้อ สองสามร้อยเราก็อยู่ได้แหละถ้าบ่มีหนี้นะบ้านเรา ถ้ามีหนี้ก็คือว่าแหละวะ